เสาวรสที่มินเห็นนี่มันเป็นเสาวรสพันธุ์อะไรคุณลุง
อ่าเป็นพันธุ์เหลืองเหลืองน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ
เป็นพันธุ์นำเข้าพัฒนาพันธุ์โดยประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็ไปนำเข้ามาปลูกในเมืองไทยครับ
โกลเด้นฮันนี่นี่คือเขามีเอกลักษณ์ยังไงวะ
อ๋อเอกลักษณ์คือสีเหลือง แต่คนไทยที่ยังไม่เคยเห็นเพราะเพราะก่อนหน้านี้สีเหลืองจะเปรี้ยว ทุกคนก็ไม่กล้ากินไม่กล้าชิม
อ๋อ
เพราะเวลานี้ไปวางขายก็ไม่มีใครกล้าชิมไม่กล้าซื้อเพราะเพราะ
ค่ะ คือ เหลืองเลย เหลืองใสๆแบบนี้
เหลืองเหลืองข้อดีของมันคือ ลูกทุกผลผ่ามาเนื้อจะเต็มนะถ้าเป็นทางไผ่ดงจะมีเม็ดแค่ขอบๆเนาะตรงกลางจะตรงกลางจะเป็นรูโบนะครับ
อืม จริงเหรอคะ หนูไม่เห็นเลยค่ะข้างใน
เดี๋ยวลองผ่าดูนะครับเดี๋ยวเราลองผ่าดู นี่คือเนื้อเต็ม
โอ้โหเนื้อ
คือเนื้อเต็มคือเนื้อจะเต็มทุกลูกนะครับและ
หอมแบบเสาวรสหอมมาก
วิธีวิธีกินวิธีกิน กินถูกต้องนะครับ มันจะมีเยื่อชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราเขี่ยอย่างนี้ออกมาได้เลย
หอมมาก เนี่ย หนูพลาดของอร่อยมาเนิ่นนานอะ แน่ๆเลยเห็นรูปร่างปุ๊บเปรี้ยว ความจริงแล้วหวานค่ะ
ครับ
คือหอมเสาวรสมากๆนะคะตัวเนื้อเยอะด้วย
เนี่ย
แล้วตัวเม็ดอะก็คือกรุบๆข้างใน เม็ดเขาไม่ได้ เม็ดเขาน้อยกว่าเนื้อ หนูต้องพูดแบบนี้
ครับ
ความชุ่มฉ่ำของเนื้อเสาวรสเนี่ยมันเยอะกว่าอร่อยมากคุณผู้ชม
ครับ เหตุที่เหตุที่ว่าเรียกเหลืองน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าสีของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
เหมือนน้ำผึ้ง
หนูว่ากลิ่นเขานะ เป็น เอ่อ กลิ่นเสาวรสเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาจะมีความละมุน
ครับ
กลิ่นจะเบากว่า
สมมติว่าเราเข้าสวนเนี่ย
อืม
หรือว่าจะทางเนี่ยไม่มีไม่มีอุปกรณ์บีบได้เลยนะครับ เอาขั้วนี้ออกนะครับ สามารถบีบตรงขั้วนี้บีบปุ๊บมันจะแตกอัตโนมัติเลย
อุ๊ย โอ้ ทำแบบนี้ได้เลย
ครับ พอแกะปุ๊บเนี่ยครับมันจะออกมาเลยเจาะ
แล้วก็เอามือหยิบอันนี้กินได้เลยไหมคะ
หยิบหยิบหยิบได้เลยนี่ครับเนี่ย แค่ไปทั้งลูกเลย
นี่ อัน อุ๊ย อันนี้มันต่างนะ คุณลุงอันนี้มันได้กลิ่นน้ำผึ้งเลยอะ เหมือนมีคน
เนี่ย
หยอดน้ำผึ้งลงไปเลยอะ แปลกมาก แล้วก็ ต่อให้มันจะยังไม่เหลืองนะคะ มันก็เปรี้ยวน้อยกว่าเสาวรสที่มันเคยกินอยู่ดีอะ ซึ่งเสาวรสที่เก็บมาเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเอาไปคัดด้วย
เอาไปคัดด้วยครับ แล้วก็
ค่ะ
แยกไซส์แยกขนาดแล้วแยกพวกคุณภาพไม่ดีออก
หรือว่าคุณผู้ชมหลายคนต้องเคยเห็นนะคะ เพราะว่าเสาวรสเนี่ยมีขายตามแบบว่าแผนกผลไม้ตามห้างนี่เยอะมาก หน้าตาแบบนี้เลยต้องลองเลยกับเสาวรสพันธุ์โกลเด้นฮันนี่นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจผลสั่งกับคุณลุงได้ ถ้าเกิดว่าอยากปลูกซื้อต้นพันธุ์
ครับผมต้นพันธุ์เราก็มีจำหน่ายนะครับ เราจะขายเป็นเซตนะเซตหนึ่งก็ประมาณหกต้น
ค่ะ
สิบต้นนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์แล้วก็รายละเอียดที่มินขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผม